นี่ไงต่อนะ
อ๋อ
เหงาเป็นปะพี่ลูกเหงาเป็นปะ
หงอหรือว่าเหงา
เหงา
ถ้าหงอเป็นปะ
เป็น
งอ
เออเสียงอ่อนเป็น
เป็น
อันนี้เป็นจะเหลือ
เข้ามาใช่ปะ
เอาดีใช่นี่
เออ
เอาดี
โอ้โห
แล้วดูจรวดพี่เขาตังนะ
ทำไม
ส่งเข้าประกวด
ขอบคุณครับ
เออ ไอ้คนอยู่เอาเรื่อง
นี่จรวดไป
ไม่
นี่เวอร์ชันหัวคู่ก็เห็นไหมปะ
เอ้ยอันนั้นทำ
ทำไมพี่เตพับเก่งจังอะ
เคยชอบทานเด็กๆชอบทานเด็กแต่ว่าไม่ชอบร่อนนะ
ขอดูมันบินได้ไหม
อันนี้คือถ้าเป็นแบบอ่อนๆมันจะบินดี
นี่มันเครื่องบินข้อผิดพลาดของผมด้วย
ทำไมพี่มีเทคนิคเยอะจัง
ไปที่พักเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะคุณปอนลาวิทคุณลองตักให้ดูหน่อย
เริ่มจากผมเลยนะ
คุณก่อนเลย
เอาจริงเลยนะ
ตาตักเงิน
เริ่มซ้อมเลยดีปะ
เอาจริงก่อนเลย เราจะไม่มีการซ้อม
โอเครอดูได้
อ่ะ มา โอ้นานมาก
เฮ้ย
เก่งอ่ะ
เยอะนะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เยอะนะเยอะเลย เดี๋ยวอยู่ในนี้เยอะเลย
วันนี้เหลือ
อยู่ในนี้เยอะคืออยู่ในนี้เยอะ
ปอนนราวิทย์ศูนย์
คะแนน
บอกเลยว่าจะมีศูนย์เยอะมาก
ต่อไป
ตาคุณเลยตาคุณเลยดีกว่า
อะไร
ตาคุณเลยดีกว่า
ไม่ ไม่เอา